เอ๊ะ นั่นใครนะ ใช่หนูไหมคะ หนูเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ชินเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย โกโก้เพิ่งกินนมเสร็จค่ะ ดึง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 ใครน่ะ ใช่หนูไหมลูก คนตัวน้อยๆนี่ใช่ไหม อ่า อ่า เอ๊ะเคี้ยวเหงือกแล้วลูก น้องเคี้ยวเหงือกเหรอคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ